สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสำหรับผู้เชื่อให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้ารักเราและพระเจ้าหวงแหนเราและพระเจ้าต้องการที่จะช่วยกู้ช่วยเหลือเรานะคะโดยผ่านความเชื่อและถ้อยคำวันนี้เราก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความสำคัญของพระคำหรือความสำคัญของพระวจนะให้เรามาดูด้วยกันให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะคำตั้งแต่ข้อที่อิสยาห์66ข้อ2ยากอบบทที่4ข้อ7
อิสยาห์ 66 ข้อ 2 มือของเราสร้างสิ่งทั้งหมดนี้และสิ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ แต่นี่ต่างหากที่เราจะมอง คือคนถ่อมใจและสำนึกผิดในวิญญาณจิต และตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา ยากอบบทที่ 4 ข้อ 7 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป
นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่มายังเราย้ำให้เราตระหนักให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตที่เราเคลื่อนไปกับพระเจ้าเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเราเป็นพระฉายของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้า เราให้น้ำหนักในการที่เราจะเชื่อฟังและทำตามเมื่อเราทำตามเราก็จะได้รับพระพรนะคะแล้วก็ในพระวจนะคำของพระเจ้าก็บอกกับเราชัดเจนในหนังสือยอห์นนะคะบทที่1ข้อที่1ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ เอเมนนี่คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระคำและเป็นพระวาทะนะคะถ้าเราเชื่อฟังหรือทำตามพระคำของพระเจ้าเรากำลังทำตามพระเยซูเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวาทะและพระองค์ทรงเป็นพระคำนะที่จะให้เราดำเนินชีวิตตามพระเยซูตามถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิตพระองค์เป็นความสว่างของโลกความสว่างที่แท้จริงทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริง ก็คือพระเยซูนี่แหละก็คือถ้อยคำถ้าเราทำตามพระวจนะเรากำลังทำตามพระวาทะก็คือพระเยซูคริสต์นะคะเพราะฉะนั้นในหนังสือปฐมกาลก็จะเริ่มต้นโดยพระคำของพระเจ้าเราต้องมีพระคำของพระเจ้าจะทำให้เรามีชีวิตถ้าเราดำเนินชีวิตเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดด้วยประสบการณ์ด้วยความสามารถของเรา เราก็จะไม่มีชีวิตเราก็จะดำเนินชีวิตผิดพลาดได้แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะเราจะได้รับข่าวดีเราจะได้มีชีวิตที่ดียอดเยี่ยมพระคำของพระเจ้าเป็นอาหารทุกวันนี้นะคะแม้นบางคนอาจจะบอกว่าเราอดอาหารเราก็ยังไม่ตายแต่มันต้องมีอาหารเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่พระคำของพระเจ้ายิ่งกว่าอาหารใดๆในโลกนี้ทำให้เรามีชีวิตทำให้เรามั่นคงทำให้เรามีความสว่างมีกำลังในฝ่ายวิญญาณเหมือนอาหารให้กำลังในฝ่ายกายภาพอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือพระคำของพระเจ้าทำให้ร่างกายจิตใจและวิญญาณของเรามีพลังมีกำลังอาหารในฝ่ายวิญญาณทำให้เรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งถาวรแล้วก็ไม่ใช่ถาวรธรรมดาแต่เป็นจิตวิญญาณที่เติบโตเข้มแข็งก้าวหน้าพัฒนา เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการอ่านพระวจนะสนใจฟังพระวจนะเชื่อพระวจนะเพราะเป็นอาหารที่จะทำให้ท่านมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและมีจิตวิญญาณที่เจริญเติบโตเป็นนิจเอเมนถ้าคนใดก็แล้วแต่นะคะจิตวิญญาณของเราไม่ได้เข้มแข็งเพราะว่าอะไรคะเราจะต้องเผชิญกับปัญหาเราจะต้องเผชิญกับบาปเผชิญกับมารนะคะถ้าเราไม่มีพระคำถ้าเราไม่มีอาหารฝ่ายวิญญาณก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะชนะมารไม่ได้ชนะบาปก็ไม่ได้ เราจะหงุดหงิดเราจะสับสนนั่นแหละเขาเรียกว่าเราขาดสารอาหารเราป่วยฝ่ายวิญญาณบางทีการฟังของเราเราอาจจะแค่เชียร์ผู้รับใช้หรือว่าเชียร์ศิษยาภิบาลของท่านหัวหน้าเซลล์ของท่านว่าโอ้ดีมากวันนี้พระคำของพระเจ้ายอดเยี่ยมนะคะยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้กินไม่ได้รับประทานไม่เอาไปประพฤติปฏิบัติอาหารมื้อนั้นก็ไม่ได้เป็นของคุณ คุณก็แค่ให้กำลังใจคนอื่นเท่านั้นเองนะคะก็ทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าหัวหน้าเซลล์หรือว่าคนอื่นเขาก็ได้รับกำลังเพราะว่าคุณก็หนุนใจเขาทำให้เขามีพลังก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างแต่ถ้าอยากจะมีประโยชน์มากขึ้นเราก็เป็นพระพรสำหรับตัวเราเองก็คือ กินเข้าไปรับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือกินพระวจนะ เชื่อพระวจนะนำพระวจนะคำของพระเจ้ามาทำตามให้ได้ แล้วเราก็จะมีพลังเจริญเติบโตเราจะไม่ป่วยเราจะไม่หงุดหงิดเราจะไม่ท้อไม่ถอยแม้ว่าเราเจออะไรก็แล้วแต่เราจะยึดมั่นในถ้อยคำของพระเจ้านะคะ เราก็สังเกตว่าคนหิวข้าวนะคะก็จะอารมณ์เสียใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหิวจัดๆนะไม่เสียธรรมดาประเทศไทยเราก็คงได้ยินกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เห็นไหมมองเห็นข้าวกำลังหิวอยู่เห็นกล่องข้าวเล็กเท่านั้นแหละจำแม่ไม่ได้เลย ทั้งๆที่รักแม่ให้เกียรติแม่ก็ยังฆ่าแม่ตายเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเราไม่กินอาหารฝ่ายวิญญาณเราอาจจะถูกฆ่าและเราก็อาจจะไปฆ่าใครก็ได้ เราจะเป็นคนที่ร่วมงานกับซาตานได้เพราะเป็นวิญญาณลักฆ่าทำลายเพราะฉะนั้นอย่าขาดสารอาหารที่สำคัญก็คือพระวจนะ เราจะไม่โตไม่พอเราจะขาดสารอาหารเราจะแคระแกรนเพราะเราขาดสารอาหารจะทำให้อารมณ์หงุดหงิดจะทำให้อารมณ์เราเสียจะไม่เพียงเท่านั้นก็จะไปต่อพระคำของพระเจ้าจะควบคุมชีวิตของเรา อารมณ์ของเราต่อต้านบาปให้กับเราต่อต้านอำนาจแห่งความมืดพระคำจะทำให้เรามีกำลังด้วยจิตวิญญาณของเราพระคำจะทำให้เราเนี่ยไปต่อได้เราจะมีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระเจ้ามองดูทั้งจิตใจวิญญาณแล้วก็มาร่างกายของเราถ้าจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งนะก็คงทราบดีนั่นคือการที่เราได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณและทำให้เราเข้มแข็งจิตใจของเขาก็เข้มแข็งร่างกายของเขาก็เข้มแข็ง ถ้าคนเราเนี่ยนะคะเขาว่าจิตตก ทุกอย่างมันก็แม้แต่ว่าเราไม่เป็นโรคอะไรก็เรียกว่าตรอมใจตรอมตมตายได้เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ได้บำรุงหรือดูแลแต่ร่างกายของเราเราต้องดูแลจิตวิญญาณของเราด้วยโดยการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าเปิดใจต่อพระวจนะเชื่อและทำตามและดำเนินชีวิตโดยการที่เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าก็คือทำตามตัดสินใจทำตามและเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าถ้าเราตัดสินใจทำตามพระวจนะเรากำลังอยู่ในความสว่างพระวาทะเป็นความสว่างเรากำลังอยู่ในด้านชีวิตแหล่งชีวิตพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ในยอห์นบทที่1ข้อที่4นะคะ และข้อที่5บอกว่าความสว่างส่องเข้าไปในความมืดและความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระคำของพระเจ้าทำให้ตาเราสว่างทำให้วิญญาณเราเข้มแข็งทำให้ร่างกายของเราไปในทิศทางเดียวกัน เราจำเป็นจะต้องให้ทั้ง3ส่วนนี้ไปด้วยกัน เรารับใช้พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณจากใจก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง เพราะว่าเราเอาพระคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระคำและคริสเตียนแล้วก็พระวิญญาณอยู่ด้วยกันก็คือเรากำลังอยู่กับพระเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นระมัดระวังเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแต่เราไม่เคยจับพระคัมภีร์มาอ่านเราไม่เคยฟังเสียงพระเจ้าแม้เราเคยได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้อ่านแต่เราไม่เอามาปฏิบัติเราปัดพระคำของพระเจ้าปฏิเสธถ้อยคำของพระเจ้าเรากำลังปฏิเสธพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราจะอยู่กับพระเจ้าก็คือเรากำลังอ่านพระคำเรากำลังกินพระคำเรากำลังสัมผัสกับพระเจ้าทันทีเมื่อเราอ่านและเราก็เปิดใจ และเราก็เชื่อและทำตามถ้อยคำของพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์เป็นถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ใช่หนังสือที่มนุษย์เขียนขึ้นมาคนที่เขียนหนังสือเก่งๆก็ตายหมดแต่พระคำของพระเจ้านะคะไม่ตายก็คือพระเยซูคริสต์พระองค์ศักดิ์สิทธิ์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระวาทะพระเจ้าเป็นถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระวาทะพระเจ้าเป็นแหล่งชีวิตเป็นความสว่างตอนนั้นเวลาเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราต้องอ่านด้วยการเจิมโดยพระวิญญาณให้พระวิญญาณเปิดเผยสำแดงและให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเลม่าในชีวิตของท่านและท่านให้ความสำคัญในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับท่านท่านก็จะได้รับพระพร ท่านกำลังถวายความศักดิ์สิทธิ์ให้กับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วชีวิตของท่านก็จะมีประสบการณ์กับฤทธิเดชและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าพระคำพระเจ้าจะเป็นจริงเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะพระคำของพระเจ้าเป็นพระเจ้าพูดกับเรากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำพระเจ้ายกพระนามของพระองค์เหนือนามทั้งปวงเราก็ต้องเชื่อแบบนั้นถ้าพระเจ้าบอกยกพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือนามทั้งปวงเราก็ต้องเชื่อว่าเป็นตามนั้นคริสเตียนเราต้องเห็นด้วยกับพระวจนะไม่ได้เห็นด้วยกับบาปหรือปัญหาหรือกับโลกค่านิยมของโลกเราต้องเคลื่อนด้วยการเจิมที่สูงส่งก็เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องมีทั้งพระวิญญาณมีทั้งพระคำมีทั้งความเชื่อที่เราจะไปร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะต่อต้านต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารซาตานก็คือคนนั้นต้องมีพระคำมีดาบมีพระแสง เราต้องอาศัยดาบของพระเจ้าที่จะฟาดฟันอำนาจของมารซาตานเราจะต่อสู้ด้วยกำลังและคำพูดที่ไม่มีการเจิมไม่ได้ เราต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้านะคะและเชื่อพระคำของพระเจ้าแล้วเราก็จะต่อสู้กับมารและมันจะหนีเราไป ต่อสู้ผีมารซาตานด้วยพระคำที่มีการเจิม คำพูดของมารเนี่ยนะคะทำให้หลายคนเนี่ยล่มจมได้เห็นไหม เอวาไปฟังคำพูดของงู ใช้เวลากับงูใช้เวลากับสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราก็รู้ทนโทษว่าคนเหล่านี้เขาเป็นเครื่องมือของมารนะคะและเอวาก็ไปใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นทำให้เขาเอาคำพูดของมารมาดำเนินชีวิตนะคะ เราจะไปชนะไม่ได้เราจะดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะบาปไม่ได้ถ้าเราไปฟังคำโกหกหลอกลวงของมารซาตานเราจะชนะมารซาตานได้ด้วยพระคำ เอเมนฮาเลลูยาและคำพูดของคนที่เป็นของมารก็จะชนะคนที่มีพระคำไม่ได้ถ้าเราบอกว่าเรามีพระคำมีพระเจ้ามีพระวาทะดำรงอยู่ในชีวิตของเรา เราจะไม่พ่ายแพ้เราจะชนะบาปชนะมารเขาทำการวิจัยมาแล้วเขาพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าคุณมีพระคำจริงๆเราจะไม่ล้มลงเวลาคนที่ทำบาปเวลาคริสเตียนทำบาปก็คือทิ้งพระคำปัดพระคำออกไม่เอาไม่เชื่อดื้อดึงและแข็งกระด้าง นะคะ ก็ทำให้เขาพ่ายแพ้ต่อคำพูดของมารต่อเสียงของมารเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องท่องพระคำของพระเจ้าด้วยเราจำเป็นจะต้องท่องจำพระวจนะพระคำของพระเจ้าสำคัญทำไมเราท่องเพราะสำคัญโอ้ดิฉันท่องข้อพระคัมภีร์นะคะบางทีนี่ถ้าท่องไม่ได้ไม่กินข้าวบางครั้งจะบอกให้ท่องพระวจนะเอาจริงเอาจังอันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะคะไม่ได้บังคับพี่น้องถ้าเราให้ความสำคัญเราก็ทำทุกอย่างเพื่อเราจะได้พระคำของพระเจ้าหลายคนบอกว่าอู้ทำไมสอนพระคัมภีร์ได้ทำไมรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้จังเลยไม่มีใครได้โดยอัตโนมัติถ้าเราไม่เปิดใจถ้าเราไม่ศึกษาถ้าเราไม่ทุ่มเทไม่จ่ายราคานะคะกว่าที่เขาจะมาสอนได้กว่าที่เขาจะเข้าใจในฝ่ายวิญญาณได้ก็คือเขาต้องใช้เวลา ทุ่มเทอุทิศตัวอุทิศตนเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะคะกว่าจะโตมาขนาดนี้ก็ต้องกินข้าวหมดไปหลายหม้อ <laughs> ตั้งแต่เด็กจนเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะหรือรับประทานอาหารอย่างครบ5หมู่ทำให้เขามีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรงเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามาได้ขนาดนี้ต่อสู้กับบาปต่อสู้กับผีต่อสู้กับอุปสรรคปัญหามากมายเพราะเรารับประทานพระคำนี่แหละเรามีถ้อยคำของพระเจ้าปัญหาจะใหญ่ปัญหาจะเล็กบาปมันจะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชเราจะเอาถ้อยคำของพระเจ้ามาต่อต้านต่อสู้กับบาปเราให้น้ำหนักกับพระวจนะเอเมน เมื่อเราอ่านและท่องจำและเราก็จำขึ้นสมองจำเข้าไปในวิญญาณของเรานะคะทั้งกระดูกขาวกระดูกดำนั่นแหละนะคะจำเข้าไปเหอะมีผลที่ดีแน่นอนมีผลที่ดีต่อวิญญาณของเรามีผลที่ดีต่ออารมณ์ของเราต่อความคิดของเราต่อคำพูดของเราต่อพฤติกรรมของเราเราจะชนะโดยพระคำพูดออกมาด้วยท่องได้จำได้แล้วก็พูดพระคำเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่คับขันนะคะพระคำของพระเจ้าจะเป็นพระแสงของพระเจ้าเราจะรับมือกับมารได้เมื่อเราเอาพระคำของพระเจ้ามาพูดต่อต้านมารเมื่อเราได้ยินเสียงของมารเราก็พูดออกมาพูดกับมารโดยการอ้างพระคำโดยการท่องพระคำและไม่ได้ท่องว่าเราเก่งนะท่องเพราะเราเชื่อพระคำจะเป็นความสว่างทำให้มารเนี่ยถูกทำลาย เมื่อเราพูดมีอิทธิพล ถ้าเราพูดพระคำเนี่ยมีอิทธิพลมากกว่านั้นมีฤทธิ์เดชหลายคนอยากจะรู้นะก็ลองไปด่าบางคนดูซิว่ามีอิทธิพลไหมเขาก็จะด่าคุณตอบคุณก็จะถูกทำลายด้วยถ้าคุณพูดลบนะคะสิ่งที่ลบๆก็จะมาหาคุณมันจะดึงดูดอย่าบอกว่าคำพูดของเราไม่มีอิทธิพลมีค่ะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราทราบว่าสิ่งที่มากกว่าอิทธิพลก็คือพระวจนะ พระเจ้ากำลังแจ้งมรดกให้กับเราในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ข้อที่19ให้คุณสมจิตช่วยอ่านนะคะฟิลิปปีบทที่4ข้อ19นะคะ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ19เลื่อนขึ้น พระเจ้ากำลังแจ้งมรดกให้กับเรา มีอะไรในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่19พระเจ้าจะอวยพรเราถ้าเราเป็นคนที่สนใจใส่ใจพระนามของพระเยซูพระคำของพระเยซูพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นเจ้าของทรัพย์อันรุ่งเรือง นี่อยู่ที่นี่พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างโลกถ้าเราไม่ได้ใส่ใจสนใจมรดกก็คือพระคำถ้าเราไม่ใส่ใจพระวจนะไม่เชื่อพระวจนะไม่ทำตามพระวจนะตกนรกได้นะคะอย่าว่าแต่ตกเหวตกนรกได้ล้มเหลวได้ มารขย่ำเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำหนักกับพระวจนะเราอยู่ได้เราปลอดภัยเราชนะบาปเนี่ยโอ้บาปในบรรพบุรุษในกรรมพันธุ์ <laughs> บาปในเชื้อสายของเราก็แรงและบาปของเราที่เรากระทำเองและดื้อดึงเนี่ยก็แรงบวกกันเข้ามันก็ double เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องต่อต้านต่อสู้กับมารซาตานด้วยพระวจนะที่เราเชื่อปัดสิ่งเหล่านั้นออกไปโดยเอาพระคำของพระเจ้าต่อต้านต่อสู้นะคะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ให้ความสำคัญกับพระคำเรากำลังให้ความสำคัญกับมรดกเรากำลังให้ความสำคัญกับพระเจ้าพระเจ้าแจ้งมรดกให้เราทราบผ่านอะไรผ่านถ้อยคำ เรารู้ได้ยังไงว่าเราชนะบาปเราชนะผีเราชนะเรามีของประทานเรารู้ได้ยังไงว่าเราจะได้รับการรักษาโรคก็พระคำนี่แหละบอกเราแจ้งเราพระเจ้าจะแจ้งเรื่องมรดกผ่านพระวจนะอิสยาห์บทที่53ข้อ4ถึงข้อ5ให้คุณสมจิตช่วยอ่านอีกครั้งนะคะ
หน้าที่เดียวท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเราและหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตี คือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ แต่ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำเพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้พวกเรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา
เอเมน นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าบ่งชี้ชัดเจนว่าเราจะได้รับสิทธินี้ อิสยาห์เผยพระวจนะเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์จะมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมาทุกข์ทรมานมารับบาปมารับกรรมมารับเวรเราถ้าจะพูดภาษาบ้านๆตอนนั้นพระเยซูยังไม่ถูกส่งมาด้วยซ้ำแต่เป็นการเผยพระวจนะล่วงหน้าเป็นหลายร้อยปี แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าพระคำของพระเจ้าเป็นเรื่องเล่นพระคำของพระเจ้าเป็นนโยบายของพระเจ้าเป็นแผนการของพระเจ้า เป็นนิมิตของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญว่าพระคำของพระเจ้าเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆ พระเจ้าแจ้งมาให้เราทราบว่านี่คือมรดกของผู้เชื่อ เราต้องให้ความสำคัญกับพระวจนะโอบกอดพระวจนะอย่างเดียวไม่ได้แต่เราจะต้องเชื่อและไปปฏิบัติตามกินพระวจนะพระเจ้าถึงบอกเราว่าอ้าปากกว้างๆเราจะป้อนเจ้าวันนี้เราทั้งอ้าปากเราทั้งนะให้พระเจ้าป้อนเราพระเจ้าป้อนเราก็คือมีนักเทศมาเทศให้ฟัง แล้วก็เราก็อ่านพระคำเราก็ใส่ใจสนใจถ้าเราไม่สนใจนะคะเราคงไม่อ้าปากวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเข้ามาในกลุ่มไลน์พี่น้องกำลังอ้าปากให้พระเจ้าป้อน เราก็จะได้รับสิทธินั้นพระเจ้าจะแจ้งข่าวดีผ่านถ้อยคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องมาโบสถ์ได้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องร่วมรับใช้พี่น้องมีนิมิตพี่น้องหิวกระหาย แต่ขอให้ท่านเนี่ยนะคะมีพระคำของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิต พระคำของพระเจ้าพระวาทะของพระเจ้านะคะก็จะทำให้เราบุกลุกมารได้เข้มแข็งได้ต่อต้านบาปได้ต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เราสวมยุทธภัณฑ์ไงคะถ้าไม่สวมก็ไม่ชนะแม้จะอ้างว่าเป็นคริสเตียน อ่านพระคัมภีร์ต่อสู้กับมารอ่านพระคำของพระเจ้าคือการกินพระวจนะไม่อ่านขอไปทีไม่ได้อ่านแบบเรียกว่าให้มันเสร็จแล้วไปพระคำของพระเจ้าทำให้มารซาตานอยู่ใต้เท้าของเราและทำให้เรารู้ว่าเราได้รับมรดก หลายคนเลยทีเดียวก็มีประสบการณ์ในการหายโรคเพราะเขาอ้างสิทธินี้อ้างพระวจนะ หลายคนเลยทีเดียวเมื่อเขาเจอความยากลำบากเขาก็อ้างพระวจนะเมื่อเขาเจอความยากจนข้นแค้นพระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมี อันนี้ก็พระเยซูก็บอกมรดกแจ้งมรดกถ้าคนเจ็บป่วยก็บอกว่ารอยเฆี่ยนรอยแผลของพระเยซูคริสต์ ได้หอบโรคภัยไข้เจ็บไปที่กางเขนนั้นแล้วก็ทำให้เราหายดีคำสาปแช่งของเราก็ไปอยู่ที่กางเขนนั้นเพราะการตรึงของพระเยซูทำให้เราหมดทุกคำสาปแช่ง นะคะหมดแล้วอย่าไปทำต่อบางคนเนี่ยพระเจ้ายกบาปยกกรรมยกเวรให้แล้วแต่เราไปสร้างคดีใหม่ เราต้องกลับใจใหม่และเดินกับเส้นทางของพระเจ้าโดยการอ่านพระวจนะศึกษาพระวจนะเชื่อพระวจนะและปฏิบัติตามถ้อยคำของพระเจ้าเพราะพระคำของพระเจ้าเป็นความสว่างจะขับไล่บรรยากาศที่มารซาตานรบกวนเราออกไปทั้งหมดทั้งสิ้นปัญหามากมายที่มารส่งมาเมื่อเราพูดถ้อยคำเชื่อถ้อยคำของพระเจ้าความสว่างจะปรากฏขึ้น เมื่อพระเจ้าปรากฏขึ้นความมืดก็อยู่ไม่ได้ ห้องมืดๆนะเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราเปิดไฟก็สว่างแล้ว เราต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้าบางครั้งฉันก็จำเป็นจะต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้าไม่เพียงแต่อ่านแล้ว อยู่ในใจพูดออกมา เราพูดถ้อยคำนะคะให้มันเสียงดังเวลาขับผีเวลาเราจะอวยพรใครเราจะเมื่อเราสอนพระคัมภีร์ฉันก็ต้องพูดมีเสียงออกมาไม่งั้นพี่น้องไม่ได้ยิน นะพระคำของพระเจ้าเราต้องพูดออกมาด้วยจากใจจากวิญญาณจึงจะเป็นพระแสง รู้ไหมว่าโกลิแอตนี่แพ้ดาวิดเพราะอะไรเพราะดาวิดเข้มแข็งในพระคำของพระเจ้า โกลิแอตแพ้พระคำมารซาตานแพ้พระวจนะคำใครก็แล้วแต่ที่มีถ้อยคำและมีการเจิมและเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระคำของพระเจ้า เราจะชนะเราจะมีฤทธิ์เดชเราจะมีพลังเอเมนยอห์นบทที่1ข้อที่3เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าพระเจ้ากำลังดลใจเราพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อกษัตริย์ดาวิดเขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเขาจะพูดถ้อยคำของพระเจ้าพระนามของพระเจ้าข้าพเจ้ามาโดยพระนามของพระเจ้า มีพระคำก็มีพระนามมีพระนามก็มีพระคำมีการเจิมพูดออกมานะคะถ้าเราไปอ่านฉันไม่มีเวลาลงลึกในเรื่องนั้นก็ให้พี่น้องไปอ่านเองเพราะฉะนั้นเราต้องประกาศแผนการแผนงานของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นแผนงานของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นนโยบายของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเปิดเผย แล้วก็เมื่อเราได้รับนะคะเรากำลังรับแผนงานของพระเจ้าเสียงของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มาหาเราเป็นแผนการของพระเจ้าที่มายังเราเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะใครก็แล้วแต่ที่ปิดพระคำเอาไว้จนฝุ่นเนี่ยเกลอะหรือว่าบางคนก็ถามฉันว่าอ่านพระคัมภีร์ในมือถือกับหนังสือเนี่ยอะไรก็อ่านทั้งสองแต่ว่าไอ้ที่จะจำได้แล้วมีการเจิมพิเศษก็คืออ่านในหนังสือ ลองไปดู บางทีเราอ่านในมือถือนี่ฉันจะอาศัยแต่แค่ความเร็วกดพึบพึบพับพับแต่การที่เราจะอ่านด้วยการไตร่ตรองตรึกตรองท่องและจำแล้วก็มีการเจิมพิเศษเนี่ยถ้าว่ามีการเจิมเพราะเราได้อยู่กับพระเจ้านานเราก็ใคร่ครวญทั้งจ่ายราคาทั้งค่อยๆศึกษาไปอันนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม และมันเป็นสิ่งที่เรากำลังไม่ได้เสียดายเวลา เพราะเรากำลังอยู่กับผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ตอนเราอ่านในมือถือก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันก็มีการทดลองเมื่อกดมือถือปุ๊บมันก็มีหลายเรื่องไม่ใช่ฟังพระคำอย่างเดียวเราไม่ได้จดจ่อตรงนั้นด้วยบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคน แล้วก็เลื่อนไปปั๊บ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 เหมือนวัยรุ่นนี่แหละถือพระคำไม่ได้เลยทุกวันนี้ถือแต่มือถือเวลาเปิดพระคำของพระเจ้าก็เลื่อนดูมั่วซั่วหมดเลย ดึงสมาธิในการอ่านพระวจนะเพราะฉะนั้นมีการทดสอบทดลองเมื่อเราใช้มือถือฉันไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีแต่มันมีการต่อสู้เยอะ นะคะแล้วก็การเจิมพิเศษฉันก็ยังเชียร์คนที่ถือพระคัมภีร์นี่คือสิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้รับข้อมูลดีๆได้รับข่าวดีได้รับฤทธิ์เดชได้รับอาหารที่ดียอดเยี่ยมเวลาเรากินอาหารเนี่ยนะคะเราก็ยังหาอาหารดีๆให้กับร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญ ฮาเลลูยาหมดเวลาเวลาหมดดิฉันต้องอำลาพรุ่งนี้มาต่อค่ะแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระเจ้าให้พี่น้องทุกคนให้ความสำคัญในการอ่านในการศึกษาในการไตร่ตรองตรึกตรองในพระคำของพระเจ้าโยชูวาบทที่1ข้อที่8ก็บอกกับเราชัดเจนว่าเมื่อเราอ่านแล้วก็ไตร่ตรองใคร่ครวญตรึกตรองอยู่เสมอแล้วก็เราก็จะได้รับพระพรเราก็จะประสบความสำเร็จพระองค์เจ้าค่ะเราอวยพรพี่น้องที่จะให้ความสำคัญกับพระวจนะอ่านพระวจนะและพระองค์เจ้าค่ะให้น้ำหนักจนเราไปเชื่อตามเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
ฮาเลลูยา
เจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ขอบคุณ
พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะอวยพรขอบคุณอย่างสูงค่ะที่จะอวยพรท่านและพี่น้องทุกคนค่ะขอบคุณเสริมกำลัง
ขอ ความ พระเจ้า
ของพี่น้องทุกคนค่ะ
ฮาโล
พระเจ้าอวยพร
เมน
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้รับใช้ทั้งหลายไปใส่เบิด